ข้าอยากเป็นคนไทย แต่มันยากมาก พูดภาษาอย่างเดียวมันไม่พอ
กราบสบายดีเนาะ สวัสดีครับ มื้อนี้นะทุกคน เฮาสิมาลมเรื่องนี้กันเนาะ ซึ่งว่าเป็นหยังเนาะ ชาวต่างชาติท่านนี้จึงอยากได้สัญชาติไทยแฮงขนาดนี้นะทุกคน ซึ่งลาวได้ออกมาเว้าใน TikTok เนาะ ว่าขอสัญชาติไทยทำไมมันยากจังเลยนะฮะ ไม่ใช่แค่พูดภาษาไทยได้เท่านั้น แล้วจะขอสัญชาติไทยได้นะฮะ บวกกับความน่าฮักของลาวเนาะ และความเป็นไทยในใจของผู้หญิงคนนี้ 100% เนาะ ลาวที่อยากได้สัญชาติไทยแฮงนะ จนถึงขั้นว่า โอ้ย สาธุ สาธุ ขอให้ได้สัญชาติไทยนะทุกคน แล้วก็สมมุติว่าข้าพเจ้าเนี่ยอยากเปลี่ยนสัญชาติเนี่ย เป็นไปได้บ่ อยากถือสองพาสปอร์ตเนี่ย ลาวกับไทยเนี่ย ข้าพเจ้าต้องเฮ็ดแนวใดทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นคำถามเนาะ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะมาอธิบายว่าข้าพเจ้าอยากตัดสัญชาติบ่ หรือว่าอยากถือสองพาสปอร์ต ถือสองสัญชาติจั่งซี้ แล้วสิเฮ็ดแนวใด อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปบ่ได้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาโอ้ลมกันเนาะทุกคน ว่าเรื่องราวสิเป็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดที่สุดทุกคนเนาะ ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาว เมืองไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะทุกคน เป็นใดสบายดีบ่ สภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นใด อากาศฮ้อนบ่ทุกคน หรือฝนตกเนาะ ซึ่งว่าอยู่ สปป. ลาวเนาะ ฝนตก 2 มื้อแล้วเนาะทุกคน อากาศเริ่มเย็นละเนาะ แนวใดก็ฮักษาสุขภาพหมดที่สุดทุกคน เป็นห่วงหมดที่สุดทุกคนเนาะทุกคนเนาะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาใหม่ยังบ่ได้กด Subscribe เนาะ ฝากกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะทุกคน เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเองเนาะทุกคน ประเทศไทยเนาะก็เป็นประเทศหนึ่งในอาซีตะวันออกเฉียงใต้เนาะ หรือว่า Southeast Asia เฮาเนาะ และเป็นประเทศที่โด่งดังเนาะ ซึ่งว่าข้าพเจ้าเบิ่งคลิปของยูทูบเบอร์ของต่างประเทศต่างๆเนาะ ก็คือเวลาเขามาลาวเขาจะเว้าว่าประเทศลาวเนี่ยยังบ่ดังเท่ากับประเทศไทย หรือว่ากัมพูเชีย หรือว่าเวียดนามเนาะ ซึ่งว่าประเทศลาวเขาเจ้าก็จะบ่ฮู้หลายเนาะ ซึ่งว่าประเทศไทยนี่ก็ถือว่า famous เนาะ หรือว่า popular เนาะ around the world เนาะ ก็คือเป็นประเทศที่โด่งดังระดับโลกนะทุกคน และในแต่ละปีเนาะก็มีชาวต่างชาติเนาะ เว้าบ่ค่อยเสียง <laughs> ในแต่ละปีเนาะก็มีชาวต่างชาติเนาะเข้ามาเที่ยวไทยเป็นจำนวนหลวงหลายมหาศาลเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นเทศกาลปีใหม่ที่แล้วนี่ทุกคน เข้ามาแบบ โอ้โห แบบจนเฮ็ดให้กัมพูชาแบบ โอ้ เป็นหยังคือแบบคนเข้ามาไทยหลาย ทั้งที่ประเทศกัมพูชา หรือว่าประเทศลาวเฮาที่แบบมีปีใหม่คือกันเนาะ ก็ยังแบบ มันเว้าถึงการโปรโมทเนาะทุกคน ก็คือประเทศไทยเพิ่นโปรโมทมาตั้งนานแล้วเนาะ ซึ่งว่าประเทศเฮา เฮาก็สิเริ่มมีว่าสงกรานต์หรือว่าบุญปีใหม่จั่งซี้นะ อาจจะเฮ็ดให้คนต่างชาติฮู้จักเกี่ยวกับประเทศลาวหรือว่ากัมพูชาหน่อยเนาะทุกคน แล้วก็เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือแบบสายการบินที่ผ่านประเทศไทยเนาะ เข้ามาประเทศไทยจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว และชาวต่างชาติที่เข้ามาเนาะ ก็ได้เข้ามาสัมผัสเนาะทุกคน ถึงวัฒนธรรมของคนไทยเนาะ ก็คือวัฒนธรรมที่อุดมสมบูรณ์ ก็จะมีความคล้ายกับวัฒนธรรมของประเทศเฮาเนาะ ก็คือมันเป็นศาสนาพุทธคือกัน แล้วก็มีวัฒนธรรมที่ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันเนาะ แต่ว่าบ่ร้อยหั้นนะทุกคน ก็คือเขาเอิ้นว่าวัฒนธรรมร่วมเนาะ ใน แม่น้ำຂອງເຮົານີ້ ລຸ່ມແມ່ນ້ຳຂອງເຮົານີ້ເນາະ. ແລະ ອັນປະເທດໄທນີ້ເປັນປະເທດໜຶ່ງທີ່ມີສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວທາງທຳມະຊາດເນາະ ກໍຖືວ່າງາມນະທຸກຄົນ ມີທັງທະເລ ພູເຂົາເນາະ. ບ້ານເຮົາບໍ່ມີທະເລນະທຸກຄົນ ປະເທດໄທເພິ່ນມີທະເລແບບ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເກາະອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ມີເກາະທີ່ສວຍງາມເນາະ. ແລະ ນອກຈາກນັ້ນເນາະ ກໍຍັງມີສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວທາງປະຫວັດສາດເນາະ ທີ່ຫຼາກຫຼາຍ ແລະ ກໍສວຍງາມນຳອີກເນາະທຸກຄົນ. ລວມໄປເຖິງສິ່ງທີ່ຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄືອາຫານໄທເນາະ ເປັນອາຫານທີ່ແຊບເນາະ ກໍຄືຕິດທັອບອັນດັບໂລກຫຼາຍໆເມນູເນາະ ວ່າຈະເປັນຜັດໄທ ແກງຂຽວຫວານຕ່າງໆເນາະ. ເວົ້າມາແລ້ວຫິວເຂົ້າເລີຍທຸກຄົນ <laughs> ອັດຄລິບຕອນເດິກນີ້ຫິວເຂົ້າເລີຍ ຄິດຮອດຕອນໄປທ່ຽວໄທເນາະ ເພິ່ນກໍເຮັດແກງຂຽວຫວານໃຫ້ກິນເນາະ ເປັນພວກຕົ້ມຍຳກຸ້ງອີ່ຫຍັງເນາະ ເຮົາໄປກິນເນາະທຸກຄົນ. ຄັນວ່າມີໂอกາດກໍຢາກໄປທ່ຽວໄທທຸກຄົນ ອາດຈະໄປວີກໜຶ່ງເນາະ ໄປຫາພີ່ຊາຍເນາະ ໄປພັກນຳອ້າຍ ແລ້ວກໍຊິຫາຍ່າງເລາະທ່ຽວແບບແບັກແພັກຜູ້ດຽວຫັ້ນນະ ສຳຄັນທີ່ສຸດເນາະ. ເໜືອໄປກວ່ານັ້ນກໍຄືຄົນໄທເປັນຄົນທີ່ໃຈດີເນາະ ເປັນມິດເນາະທຸກຄົນ ເປັນມິດ ແລ້ວກໍຍິ້ມແບບຊີ້ນະ ເຂົ້າຫາງ່າຍເນາະ ຍິ້ມແລ້ວເຂົ້າຫາງ່າຍເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ພໍເຂົາເຈົ້າໄດ້ມາສຳຜັດເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຊາວຕ່າງຊາດເນາະ ໄດ້ເຂົ້າມາສຳຜັດວິຖີຊີວິດເນາະ ໃກ້ຊິດກັບຄົນໄທເນາະ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ພວກເຂົາເກີດຄວາມປະທັບໃຈເນາະ ຄວາມຫຼົງໄຫຼຮັກໃນວັດທະນະທຳເນາະ. ນອກຈາກການທີ່ເຂົາເຈົ້າມາທ່ຽວໄທແລ້ວເນາະ ຫຼາຍໆຄົນກໍມາເຮັດວຽກຢູ່ປະເທດໄທ ສະໄຕແບບວ່າມາເປັນນັກທຸລະກິດບໍ ຫຼືວ່າມາແຕ່ງງານກັບຄົນໄທນຳອີກນະທຸກຄົນ. ເຂົາເຈົ້າກໍໄດ້ສຳຜັດເຖິງວິຖີຊີວິດເນາະ ແລະ ນອກຈາກນັ້ນນະ ພວກເຂົາກໍຍັງສົນໃຈເລື່ອງທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ເຫັນລ່າສຸດເນາະ ກໍມີຄວາມສົນໃຈເລື່ອງໃນການຮຽນພາສາໄທເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຄົນຈີນເນາະ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າມາຕີຕະຫຼາດຂອງຄົນໄທເນາະ ເພາະວ່າມາເຮັດທຸລະກິດອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ຕາມພີ່ໆຄົນໄທເພິ່ນຄອມເມັນເນາະ ແບບວ່າຄົນຈີນມາຕີຕະຫຼາດໄທຫຼາຍເນາະ ແລ້ວເຂົາຮຽນພາສາໄທ ແລະເວົ້າຊັດອີກເນາະທຸກຄົນ ເວົ້າໄທຊັດ ເວົ້າເກັ່ງເນາະ. ບາງຄົນຕ່າງປະເທດກໍເວົ້າພາສາໄທຊັດມາກເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າຍັງຍອມຮັບເລີຍວ່າຂ້າພະເຈົ້ານີ້ມີຄວາມຄ້າຍຄຶງກັບພາສາໄທເນາະ ແຕ່ວ່າພູດພາສາໄທກໍຍັງແບບບໍ່ຊັດເນາະ ບາງທີກໍຍັງແບບລີ້ນມັນພັນກັນ ມັນແຂງ ເພາະວ່າໄດ້ພູດໜ້ອຍເນາະທຸກຄົນ ໄດ້ເວົ້າໜ້ອຍເນາະ ເວົ້າພາສາໄທໜ້ອຍ ແຕ່ວ່າເຮົາຟັງອີ່ຫຍັງນີ້ ເຮົາຮູ້ເລື່ອງເກືອບ 90% ພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ການຂຽນນີ້ກໍຢ່າເວົ້າເລີຍເນາະທຸກຄົນ ຂຽນແບບ ໂອ້ໂຫ ແບບເດັກອະນຸບານເລີຍເນາະ. ແລະກໍບໍ່ແປກໃຈເນາະວ່າເປັນຫຍັງເນາະ ຊາວຕ່າງຊາດຈຶ່ງຢາກຕັດສັນຊາດມາເປັນສັນຊາດໄທນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ແລະລ່າສຸດເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າໄປເລື່ອນເຫັນ TikTok ເນາະ ແລ້ວກໍເນີ້ຍ ຕາມທີ່ເນື້ອຫາໃນຄລິບເລີຍເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າໄປເລື່ອນເຫັນ TikTok ເນາະ ຂອງຊາວຣັດເຊຍທ່ານໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນໄດ້ເວົ້າເນາະ ກ່ຽວກັບການຢາກຕັດສັນຊາດເນາະທຸກຄົນ ຊິເຮັດແນວໃດຈຶ່ງຊິໄດ້ສັນຊາດໄທເນາະ ເຊິ່ງວ່າໜ້າຮັກຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ. ເຊິ່ງເນື້ອຫາໃນວິດີໂອຄລິບທີ່ລາວໄດ້ເວົ້າເນາະ ແມ່ນມັນເປັນເລື່ອງການຂໍສັນຊາດນະທຸກຄົນ ຂໍສັນຊາດໄທເນາະ ແລະຍິງສາວຄົນນີ້ເນາະ ກໍເປັນຄົນຣັດເຊຍເນາະ ຫຼືວ່າຣັດເຊຍເນາະ ເຊິ່ງວ່າພູດພາສາໄທຊັດມາກ <laughs> ຄືແບບຊັດທຸກຄຳເນາະ. ເຊິ່ງລາວກໍໄດ້ເວົ້າວ່າ ข้าอยากเป็นคนไทยนะฮะ แต่มันยากมากนะฮะ พูดภาษาไทยอย่างเดียวมันไม่พอนะฮะ ซึ่งว่าผู้หญิงคนในคลิป ຊື່ວ່າຊາຣາเนาะ ຊື່ຂອງລາວວ່າຊາຣາ ເປັນຄົນຣັດເຊຍເນາະ ເປັນຄົນຣັດເຊຍນັ້ນເອງ ມາແຕ່ກຳເນີດນະທຸກຄົນ ແຕ່ໃຈຂອງລາວນະເປັນຄົນໄทย 100% ລາວບອກວ່າເປັນคนไทย 100% และสัญชาติไทยมันเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากสำหรับสาวรัสเซียท่านนี้นะฮะ เป็นอะไรที่ขอยากมากนะฮะ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรนะฮะ ประเทศไทยคือ number one เนาะ number one อยู่ดีสำหรับเขานะฮะ เขาบอกว่าสาธุ สาธุ ขอให้ได้ด้วยเถิดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปของสาวรัสเซียท่านนี้นิดหน่อยนะฮะ
ข้าอยากเป็นคนไทย แต่มันยากมาก พูดภาษาอย่างเดียวมันไม่พอ ไม่เป็นไร เชื่อว่าสู้ต่อไป ฉันจะสู้ต่อไป ก็ว่าด้วยเรื่องของสัญชาติไทย จะยื่นขอ จะสาธุ สาธุ สาธุ ขอให้ได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่อยากได้มาก เพราะข้าอยากเป็นคนไทย ซึ้งใจเลยอะ
ແລ້ວທຸກຄົນເມື່ອເຫັນຄລິບນີ້ແລ້ວເນາະ ບໍ່ໃຫ້ສັນຊາດບໍ່ໄດ້ນະທຸກຄົນ ເຖິງຄวາມໜ້າຮັກຂອງສາວຣັດເຊຍຜູ້ນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າການທີ່ຈະໄປຂໍສັນຊາດຂອງປະເທດໄທນີ້ແມ່ນຍາກຫຼາຍທຸກຄົນ. ເຫັນຫຼາຍໆຄົນບອກວ່າ ໂອ້ ມັນບໍ່ໄດ້ງ່າຍເດີ້ທີ່ວ່າຈະຕັດສັນຊາດໄດ້ຫັ້ນນະ. ແລ້ວມາເວົ້າປະເດັນວ່າ ສົມມຸດວ່າຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ຢາກໄດ້ສັນຊາດໄທນີ້ ມັນມີກໍລະນີໃດແດ່ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າຈະເປັນໄປໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ກໍລະນີຕາມທີ່ຈິນຕະນາການ ຫຼືວ່າຕามຄວາມຄິດຂອງຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ຄິດວ່າໜ້າຈະ ໜຶ່ງ ໜ້າຈະແບບໄປແຕ່ງງານກັບຄົນໄທ ຈຶ່ງສາມາດມີສັນຊາດໄທໄດ້ ຈຶ່ງສາມາດຕັດສັນຊາດໄດ້. ແຕ່ວ່າໃນກໍລະນີທີ່ເຮົາຕັດສັນຊາດ ເຮົາສາມາດຖືສອງພາສປອດໄດ້ບໍ່? ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄັນວ່າຕັດສັນຊາດມັນກໍຕ້ອງຖືພາສປອດຂອງຊາດນັ້ນ. ແຕ່ໃນຈິງຄືແບບວ່າເວລາເຮົາຢູ່ປະເທດລາວເນາະ ເຮົາກໍຖືພາສປອດລາວຊີ້ ເວລາເຮົາຢູ່ໄທເຮົາກໍຖືພາສປອດໄທ ແບບວ່າເປັນຄົນສັນຊາດໄທຊີ້ນະ. ແຕ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າຄິດວ່າຄືຊິຍາກເນາະ ສຳລັບຕ່າງຊາດຄືຂ້າພະເຈົ້າວ່າຊີ້ນະ. ແຕ່ວ່າມີຫຼາຍຄົນເນາະທີ່ຢາກໄດ້ສັນຊາດໄທນີ້ກໍ ໂອ້ ແບບຍາກເນາະ. ຖ້າໄດ້ກໍຕ້ອງເນື່ອງຈາກວ່າເປັນຄອບຄົວ ໄປແຕ່ງງານກັບຄົນໄທ, ສອງກໍຄືລູກເນາະທີ່ເກີດຈາກການແຕ່ງງານລະຫວ່າງຄົນໄທກັບຕ່າງຊາດເນາະ ກໍຈະໄດ້ຖືສອງສັນຊາດວ່າຊັ້ນນະ. ສຳລັບເຮົານີ້ຊິໄປຕັດສັນຊາດນີ້ກໍອາດຈະຍາກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ແລ້ວກໍຫຼາຍຄົນແບບຢາກໄດ້ສັນຊາດໄທຫຼາຍເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນ ຕາມທີ່ຂ້າພະເຈົ້າເຫັນເນາະ ກໍມີຄົນຍີ່ປຸ່ນເນາະທີ່ມາແບບດຳລົງຊີວິດ, ຄົນເກົາຫຼີເນາະທີ່ມາດຳລົງຊີວິດຢູ່ໃນໄທ ແລ້ວກໍຫຼົງຮັກປະເທດໄທຈັ່ງຊີ້ນະ, ຫຼົງຮັກເຖິງວິຖີຊີວິດ ການ slow life ການລຽບງ່າຍເນາະ ຜູ້ຄົນໃຈດີຈັ່ງຊີ້ນະ ກໍເຮັດໃຫ້ຢາກຕັດສັນຊາດ. ຖ້າຂ້າພະເຈົ້າຕັດສັນຊາດໄດ້ ຊິຕັດບໍ່? ໃນໃຈຢາກຖືສອງສັນຊາດທຸກຄົນ. ຄັນວ່າໃຫ້ຕັດແທ້ນີ້ ໃຫ້ຄິດກ່ອນ <laughs> ຂໍຄິດກ່ອນ. ແຕ່ວ່າຢາກໄດ້ສອງສັນຊາດ ເພາະວ່າຖ້າໄປຢູ່ໄທເນາະ ເຮົາກໍສາມາດແບບ ຄື ນະ ປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ ເວົ້າເລື່ອງເສດຖະກິດ ເວົ້າເລື່ອງຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ກໍຄືພາສປອດໄທນີ້ ເຮົາສາມາດທີ່ຈະໄປທ່ຽວເນາະ ສົມມຸດວ່າເຮົາມີເງິນ ເຮົາສາມາດໄປທ່ຽວໄດ້ຫຼາຍປະເທດເນາະ. ປະເທດລາວເຮົາມັນຍັງມີຈຳກັດ. ສອງ ຄືເງິນບາດໄທກໍແຂງຄ່າຊີ້ນະ. ການທີ່ເຮົາໄປຢູ່ໄທເນາະ ເງິນເດືອນເຮົາລະດັບ 20,000 30,000 ເຮົາເກັບເງິນ ເຮົາກໍສາມາດໄປທ່ຽວຕ່າງປະເທດໄດ້ຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ແບບ value ຫຼາຍເນາະ ມີຄ່າຫຼາຍເນາະ. ແລ້ວກໍອີກຢ່າງເນາະ ການທີ່ເຮົາຢູ່ພຸ້ນ ເຮົາກໍອາດຈະມີສິດຫຼາຍຢ່າງເນາະ ໃນການເຮັດວຽກອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ມັນກໍດີອີກແບບໜຶ່ງເນາະ ມັນກໍດີອີກແບບໜຶ່ງ. ແຕ່ວ່າດຽວຊິວ່າບໍ່ພູມໃຈໃນຄວາມເປັນລາວເນາະ ກໍພູມໃຈໃນຄວາມເປັນລາວທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າຖ້າຖືສອງພາສປອດໄດ້ນີ້ຖືວ່າເວີກເນາະ ຖືວ່າໂອເຄສຳລັບຂ້າພະເຈົ້າເນາະ. ແຕ່ວ່າມັນຕ້ອງ ຄິດວ່າມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ <laughs> ຄິດວ່າມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າຈະເຮັດນີ້ມັນຕ້ອງບໍ່ໝັ້ນໃຈເນາະທຸກຄົນ ຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ໝັ້ນໃຈເນາະ. ຖ້າວ່າພີ່ໆມີຂໍ້ມູນໃດກໍສາມາດຄອມເມັນໄດ້ເນາະ. ມັນອາດຈະຫຍຸ້ງຍາກເນາະ ສຳລັບຄົນລາວເຮົາເນາະທຸກຄົນ ນອກຈາກຖ້າວ່າເຈົ້າໄປແຕ່ງງານ ຫຼືວ່າຕັດສັນຊາດເລີຍຈັ່ງຊີ້ນະ. ກໍຍັງຂ້ອງໃຈຢູ່ເນາະ ກໍຫວັງວ່າພີ່ໆທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບກໍສາມາດຄອມເມັນໃຫ້ລາຍລະອຽດຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ລຸ່ມຄລິບໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ວ່າມັນເປັນໄປໄດ້ບໍ່ເນາະ ເພື່ອເປັນຄວາມຮູ້ ຫຼືເປັນຂໍ້ມູນ ເວົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະ ໃນອະນາຄົດເນາະ ເຮົາບໍ່ຮູ້ອະນາຄົດມັນຊິເປັນແນວໃດຫັ້ນນະເນາະ. ກໍສາມາດຄອມເມັນຢູ່ລຸ່ມຄລິບໄດ້ເນາະ. ຄລິບເຮົາກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ທຸກຄົນ. ສຳລັບພີ່ໆທ່ານໃດທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງເນາະ ຖ້າວ່າມັກກົດໄລ ກົດແຊ Subscribe ເນາະ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ ບາຍບາຍ.